เคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการตั้งล็อกรหัสผ่านหน้าจอ wiko กันนะครับ สามารถตั้งได้ทั้งรูปแบบตัวเลขนะครับ แล้วก็ลายวาดนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ ปัดขึ้นมาครับ แล้วไปที่คำว่าเมนู setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่าถ้าแปลเป็นภาษาไทย หรือเราจะสังเกตรูปลักษณะที่มันเป็นฟันเฟืองก็ได้นะครับ ตรงนี้กดเข้าไป หรือถ้าใครหาไม่เจอนะครับ หรือถ้าโทรศัพท์ใครเมนูเยอะๆนะครับ ให้เรากดอย่างนี้ก็ได้ครับ ปัดข้างบนลงมานะครับ แล้วก็ปัดซ้อนลงมาอีกรอบหนึ่ง มันจะมีรูปฟันเฟืองนะครับ ข้างรูปดินสอตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไป ต่อมานะครับ เราก็จะมาเข้าสู่หน้าการตั้งค่ากันนะครับ ให้เลื่อนหาเมนูนี้นะครับคำว่า security and ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูปกุญแจล็อกอยู่นะครับ ให้เราสังเกตเป็นรูปลักษณะเอาก็ได้นะครับ แต่ถ้าแปลเป็นไทยมันก็จะเขียนว่าการตั้งค่าความปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้เราสังเกตเป็นรูปลักษณะเอาก็ได้ครับ เพราะว่ามือถือบางรุ่นหน้าตาเมนูอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามเวอร์ชัน Android นะครับ ตัวนี้เป็น Android 8.1.0 นะครับ แต่ถ้า Android 9 หรือว่า Android 7 ก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกัน โอเค ให้เราเลือกไปที่เมนูนี้นะครับ รูปกุญแจล็อก กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เอาคำว่าตรงนี้ครับ Screen and Lock นะครับ ถูกแล้วครับ เอาคำว่า Screen and Lock นะครับ ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นว่า Device Security นะครับ อันข้างบนเป็นตัวสีฟ้า แล้วก็อันข้างล่างจะเขียนว่า Screen Lock ให้เรากดเข้าไปครับ มันก็จะมีรูปแบบคำว่า Note คำว่า Swipe แล้วก็ Pattern แล้วก็ Pin แล้วก็ Password นะครับ อันแรกคือไม่มีรหัสหน้าจอเลย อันนี้นะครับคำว่า Note คือไม่มีรหัสหน้าจอ ไม่มีรูปแบบการปัดนะครับ ถ้าเราเลือกอันนี้คือสามารถเปิดหน้าจอขึ้นมาโล่งๆได้เลยครับ แบบไม่มีรูปแบบการปัด แต่ถ้าอันที่2คือรูปแบบล็อกการปัดนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่รูปแบบการปัดอยู่ ปัดก็คืออย่างนี้ เวลาเราเลือก เวลาเราจะปลดหน้าจอนะครับ ปิดหน้าจอลงก่อน อ๋อทำไมปิดไม่ได้ เดี๋ยวนะ อันนี้คือรูปแบบการล็อกแบบปัดนะครับ นี่ครับ ปัดขึ้นมันก็คือมันจะปลดล็อกอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกอันแรกโน้ต ถ้าเราเลือกอันแรกคือโน้ตนะครับ โน้ตก็คือมันจะไม่ล็อกเลย มันจะเปิดมาโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวปิดหน้าจอลงก่อน โอเค พอเราปิดหน้าจอนะครับ เปิดขึ้นมา ปุ่มก็ไม่ค่อยดีครับ มันจะไม่ล็อกนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีตัวล็อก ถ้าเราเลือกคำว่าโน้ต แต่ถ้าเราจะตั้งรหัสผ่าน หรือว่ารหัสรูปแบบตัววาด หรือว่าตัวเลขนะครับ อันนี้คือตัววาดคำว่า pattern นะครับ pattern คือตัววาดตัวนี้ PATT นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยจะเขียนว่ารูปแบบ ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาตัววาด เราก็วาดรหัสที่เราต้องการนะครับ ผมจะเอารหัสนี้ก็ได้ พอเราวาดเสร็จนะครับ กด next แล้วก็เขาจะให้เรายืนยันอีกรอบหนึ่งครับ ก็วาดรหัสเดิมที่เราต้องการตั้ง ก็กด continue ครับ ตัวนี้มันจะขึ้นว่าให้เราทำการแจ้งเตือนข้อความอะไรต่างๆไหมนะครับ ถ้าเราต้องการ ก็คือหน้านี้หมายความว่าเวลาหน้าจอล็อกอยู่ครับ ต้องการให้มีข้อความแจ้งเตือนไหม ถ้าใครไม่อยากให้มีข้อความแจ้งเตือนให้เอาอันล่างสุดนะครับ มันจะเป็นพวกข้อความ Facebook Line อะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าอยากให้มีข้อความแจ้งเตือนให้เลือกเป็นอันบนสุดเลยก็ได้นะครับ Show All ผมจะเลือกเป็นอันล่าง เป็น Don't Show All ก่อน แล้วก็กด Done ครับ แค่นี้ครับ ตัวเครื่องเราก็ติดล็อกรหัสผ่านแล้วนะครับ เป็นรูปแบบตัววาดที่เราตั้งมา นี่นะครับ สังเกตง่ายๆ มันจะเขียนไว้บอกอยู่ว่าเราตั้งอะไรทับไว้ ลองกดปิดเปิดหน้าจอใหม่หนึ่งรอบครับ ว่าตัวเครื่องติดรหัสที่เราตั้งมาไหม ผมปิดแล้วนะ เห็นไหมครับ พอเราเปิดขึ้นมา ก็จะติดตัววาดที่เราตั้งมานะครับ เราก็วาดรหัสที่เราตั้งมา อันนี้ก็เป็นแนวทางการตั้งรหัสผ่านหน้าจอนะครับ ต่อมานะครับ วิธีจะยกเลิกทำยังไงนะครับ วิธีจะยกเลิกก็ไปที่เมนูเดิมครับ เมนูที่เราตั้งเลย Screen Lock นะครับ อันนี้เป็น วิธีการยกเลิกรหัสผ่านนะครับ กดไปที่คำว่า Screen Lock อีกรอบหนึ่งมันก็จะให้เราใส่รหัสผ่านที่เราตั้งมา ก็วาดไปครับ เห็นปะครับ ถ้าเราจะยกเลิกเราก็แค่เลือกคำว่า ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้นะครับ อันที่2ก็คือ swipe นะครับ ก็คือการปัด swipe นั่นเองนะครับ แล้วก็กดใช่ remove นะครับ แค่นี้ครับ ตัวเครื่องเราก็ไม่ติดรหัสแล้ว เปิดขึ้นมา มันก็จะเป็นรูปแบบการปัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ เป็นรูปแบบการตั้งตัวเลขสำหรับใครอยากตั้งตัวเลขนะครับ ให้เรากดไปที่เมนูเดิมครับ Screen Lock ถ้าตัวเลขมันจะมีคำว่า PIN PIN ก็คือ PIN กับ Password นะครับ PIN ตัวนี้หมายความว่าเฉพาะตัวเลขอย่างเดียวครับ ตัวเลข 4 หลัก 6 หลักนะครับ แต่ถ้าเป็น Password Password หมายความว่าเป็นตัวอักษรนะครับ ผสมกับตัวเลข ตัวนี้ ความปลอดภัยค่อนข้างที่จะสูงสุดกว่า อันรูปแบบตัววาดแล้วก็ PIN นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวอักษรผสมกับตัวเลข ตัวอักษรหมายความว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ผสมกับตัวเลขตัวนี้มันจะมีความปลอดภัยที่สูงกว่า แต่ถ้าเราจะตั้งแค่ตัวเลขนะครับ เลือกคำว่า PIN PIN ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็น PIN 4 หลักนะครับ ที่เราใส่เข้าไปมันจะใส่ประมาณนี้ 1 2 3 4พอเราใส่ 4 หลักปุ๊บกด next ครับ เขาก็จะให้เรายืนยันอีกรอบนะครับ 1 2 3 4 เป็นรหัสเดิมนะครับที่เราตั้ง เหมือนเดิมครับ เราต้องการให้ตัวเครื่องเขาแจ้งเตือนไหม เมื่อล็อกหน้าจออยู่นะครับ ถ้าต้องการให้มีข้อความแจ้งเตือน ให้เรากดไปที่อันบน แล้วก็กด Done ครับ แค่นี้ครับ ตัวเครื่องเราก็ติดรหัสตัวเลขแล้วนะครับนี้ขึ้นว่า Screen Lock เป็นรูป PIN แล้ว ลองปิดเปิดหน้าจอใหม่หนึ่งรอบ ลองดูครับปัดขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็จะติดเป็นรูปแบบตัวเลขแล้ว ก็ใส่ตัวเลขนะครับ ที่เราตั้งเข้ามาเลย 1 2 3 4 กดเครื่องหมายถูกนะครับก็จะสามารถเข้าเครื่องได้ แต่ถ้าเราใส่เลขผิดละใส่เลขผิดมันก็ไม่สามารถเข้าเครื่องได้นะครับ อันนี้ผมสมมตินะจะใส่เลขผิด ถ้าใส่เลขผิดหรือว่าใส่เลขเกินนะครับ จะไม่สามารถเข้าเครื่องได้ ต้องใส่รหัสตั้งที่เราตั้งมาให้ถูกนะครับแต่ถ้าผมแนะนำก็ถ้าตั้งแล้วท่านผู้ชมก็จดไว้ใส่กระดาษไว้ด้วยกันนะครับ กันลืมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะลืมกันบ่อย ถ้าเราลืมรหัสจะต้อง ไปทำการล้างเครื่องนะครับ ถ้าเราลืมรหัสตัวนี้โอเคผมจะใส่ไปอีกรอบ2 3 4ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตั้งรหัส ทีนี้ วิธีเอาออกก็เหมือนเดิมครับ ใครอยากเอารหัสผ่านตัวเลขออกก็ไปที่เมนูเดิมครับ Screen Lock มันก็จะให้เราใส่รหัสผ่านที่เราตั้งมาก็ใส่ไปครับ 1 2 3 4 กดเครื่องหมาย ตัวนี้ครับ ลูกศร ถ้าเราจะไม่เอารหัสเลยก็อันบนสุด แต่ถ้าเราจะรูปแบบการปัดก็อันที่2ครับ แต่ถ้าใครจะตั้ง password ต่อก็สามารถเลือกเป็นอันสุดท้ายได้เลยครับ password ก็เป็นรูปแบบตัวอักษรนะครับ ผสมกับตัวเลข อันนี้ผมจะเลือกเป็นตัว โน้ตดีกว่า ไม่เอารหัสเลย แล้วก็กดใช่ remove นะครับ
แม่กระตุ้นแบตมันดีเข้ามา
ตัวนี้เมื่อเราเลือกเป็นโน้ตเสร็จนะครับ ตัวเครื่องก็จะไม่มีรหัส อันนี้ก็เป็นแนวทางเป็นเทคนิคนะครับ การตั้งรหัสหน้าจอ wiko นะครับ วิธีการนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์พลิกแพลงใช้กับมือถือรุ่นอื่นได้นะครับ เราก็จำแค่เมนูการตั้งค่านะครับ เพราะชื่อเขาจะเขียนคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าปรับเป็นภาษาไทยมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ แต่มันจะเขียนเป็นรูปแบบภาษาไทย แต่นี้ผมทำเป็นรูปแบบฟอนต์อังกฤษนะครับ เพื่อว่าให้เราดูง่ายๆนะครับ ดูแค่รูปลักษณะเอานะครับ โอเคครับสำหรับแนวทางนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับ